ต้าวหยอง ยุคลเดช ระเบียบวาทะศิลป์ คะแนนนำโด่ง เน็ตไอดอลยอดนิยม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ จากการเปิดให้โหวตเน็ตไอดอลยอดนิยม เพจช็อปดาราได้เปิดให้โหวตตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2565
ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2565
โดยเปิดให้โหวตทาง
เพจช็อปดาราให้เข้าไปกดไลค์เน็ตไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบ หรือส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 โดยมี 8 เน็ตไอดอลยอดนิยมที่เปิดให้มีการโหวตจากการประกาศเน็ตไอดอลยอดนิยมรอบแรก
ปรากฏว่าต้าวหยอง ยุคลเดชแห่งระเบียบวาทะศิลป์
ที่โด่งดังในติ๊กต็อกในลีลาท่าเต้นเพลงเจ็บตรงนี้ มีคนกดติดตามและกดหัวใจให้อย่างถล่มทลาย
ก่อนจะเข้ามาเป็นศิลปิน
ในวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ที่โด่งดังในภาคอีสาน ผลการโหวตมาเป็นอันดับหนึ่ง
อยู่ที่ 52.24% ตามมาด้วยพีทพามานา อยู่ที่ 25.28% และอันดับ 3 ม้าม่วงอยู่ที่ 8.87% เป็นการเปิดคะแนนนิยมรอบแรกที่เริ่มจากการสำรวจตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2565 โดยมี 8 เน็ตไอดอลที่ร่วมเปิดให้มีการโหวตเป็นต้นว่าแม่หญิงลี พิมรี่พาย นารา มาริโอโจ๊ก ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ พีทพามานา สตางค์บัวทอง ม้าม่วง การเปิดให้โหวตมี 2 รูปแบบ แบบแรกกดไลค์ให้เน็ตไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบ 1 ไลค์เท่ากับ 1 คะแนน วิธีที่ 2 โหวตทาง SMS ส่งไปที่หมายเลข 4806699 โดยพิมพ์รหัส
เน็ตไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบ
รหัส I01 แม่หญิงลี รหัส I02 พิมรี่พาย I03 นารา I04 มาริโอโจ๊ก I05 หมูหยองระเบียบวาทะศิลป์ I06 พีทพามานา I07 สตางค์บัวทอง I08 ม้าม่วง แล้วส่ง SMS ไปที่ 4806699 1 ครั้งเท่ากับ 3 คะแนน ครั้งละ 6 บาท
ปิดการโหวตวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 มาติดตามกันว่าใครจะได้เป็นเน็ตไอดอลที่มีคะแนนนิยมสูงสุดในรอบปีนี้ จะเอาความเคลื่อนไหวมารายงานให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไป ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ